สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ตำเหลาพี่น้องจ้าตำเหลารวมตำซั่วจ้ะ รวมทุกแนวพี่น้อง มีทั้งหอยแมงภู่กุ้ง อ่าไส้กรอกพี่น้องจ้า แซ่บๆพี่น้อง ผักข้าวบ่มีหยังหลายพี่น้องจ้ามีกะหล่ำลวก ลวกเอาจ้ะ แล้วก็มีอ่าเรดิชพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง อันนอนหมดมื้อหมดเว็นหลายบ่ส่วงพี่น้องจ้านอน ไปเยี่ยมเพื่อนๆช่องนั้นช่องนี้ เห็นเพิ่นกินก็อยากนำพี่น้องจ้าต้มน้ำลายไหลขึ้นอยากลุกมาตำกินเองพี่น้องจ้ามาจ้ะเว้าหลายยายห่าง กินโลดจ้ะ เผ็ดๆคือเก่าพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ สดก่อนพี่น้อง แซ่บเหมือนเดิมพี่น้องใส่มือนะจ๊ะ เผ็ดสะใจ เผ็ดสะเดือดเลยพี่น้องมื้อนี้ ใส่พริกกำย่างนึงพี่น้อง นอนไหลจมมิงมิงพี่น้อง <laughs> ไปหาหยังเผ็ดๆกินกันนะว่าซั่นว่า ทุ่มหนึ่งเอาพี่น้องจ้า ค่ำเราก็ตำคือเก่าพี่น้อง ไส้กรอก สาวอีสานหาแว่น อันใส่ประจำบ่เห็นพี่น้องจ้าเลิกงานมาค่ำหมู่บ้าน หาใส่ก็บ่เห็นจักมันเสียเลยลืมไปร้าน เดี๋ยวแว่นใหม่มาใส่พี่น้อง ทรงบ่คือปานใด <laughs> ตัดไว้บ่ค่อยได้ใส่อันนี้พี่น้องจ้า บ่ใส่แล้วก็บ่ติดจ้ะ แว่นนั้น ใส่ตลอดติดอันนั้นพี่น้อง แซ่บ หอยแมงภู่อัน สำเร็จไหมพี่น้องจ๋าเขาจะแกะใส่ถุงไว้ ไปพอดในตู้เย็นพอดีพี่น้องจ๋า หืม อืม หัวหอมดองก็มีพี่น้องจ๋า แซ่บพี่น้อง โอ้ เผ็ดสะเดือดหูอื้อเลยพี่น้องบัดนี้ แห้งเผ็ดแห้งสดพี่น้อง หัวหอยโยงลังพี่น้อง อืม อืม เผ็ดขนาดพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเผ็ดคัก <laughs> สวงเลยบัดนี้พี่น้อง เอาละจ้า ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า